การเขียนเรียงความ สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเขียนเรียงความกันนะคะ ถ้าน้องๆอยากทราบวิธีการเขียนเรียงความที่ถูกต้อง ตามพี่มาได้เลยค่ะ นักเรียนจ๊ะ มีใครได้อ่านประกาศการประกวดแข่งขันเขียนเรียงความที่ติดไว้ที่บอร์ดวิชาการกันบ้างหรือเปล่าคะ ปุ๊กไปอ่านมาแล้วค่ะคุณครู มีปุ๊กได้ไปอ่านคนเดียวเองเหรอจ๊ะ จอยกับเมย์ก็ได้ไปอ่านมาแล้วเหมือนกันค่ะ ดีมากจ้ะสำหรับคนที่ได้ไปอ่านมาแล้ว ส่วนคนที่ยังไม่ได้ไปอ่าน ช่วงพักกลางวันไปอ่านด้วยนะจ๊ะ เพราะครูมีการบ้านให้ทำเกี่ยวกับการประกวดเขียนเรียงความครั้งนี้ การบ้านอะไรล่ะคะครู การบ้านที่ครูบอกคือครูจะให้นักเรียนทุกคนเขียนเรียงความส่งเข้าประกวดครั้งนี้จ้ะ แต่พวกเราเขียนเรียงความไม่เป็นนะคะครู ใช่ค่ะ แล้วอย่างนี้พวกเราจะเขียนส่งประกวดได้ล่ะคะ เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไปนะจ๊ะนักเรียน เพราะว่าวันนี้ครูจะมาสอนเขียนเรียงความจ้ะ เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ ตั้งใจฟังกันดีๆนะจ๊ะนักเรียน การเขียนเรียงความนั้นเป็นการเขียนแสดงความคิด ความรู้สึกของตัวเราเอง โดยเราจะต้องใช้คำและสำนวนภาษาในการเขียนที่ถูกต้องเหมาะสมกับเนื้อเรื่องด้วยนะจ๊ะ เรียงความนั้นจะประกอบด้วยส่วนประกอบสำคัญสามส่วนด้วยกัน คือคำนำหรือส่วนนำเรื่อง เนื้อเรื่อง สรุป คำนำหรือส่วนนำเรื่องคืออะไรล่ะคะ คำนำหรือส่วนนำเรื่องก็คือส่วนที่ผู้เขียนจะต้องเขียนจูงใจให้ผู้อ่าน อยากติดตามและอ่านต่อ ซึ่งเราอาจจะนำด้วยสำนวนภาษา คำคม บทร้อยกรอง หรือจะเป็นคำถามเพื่อชวนให้ติดตามหาคำตอบก็ได้ โดยเราจะต้องพยายามทำให้มีการเชื่อมโยงไปสู่เนื้อเรื่องได้อย่างน่าติดตาม เนื้อเรื่องล่ะคะครู เนื้อเรื่องคืออะไรล่ะคะ เนื้อเรื่องก็คือ ส่วนที่ผู้เขียนจะต้องเรียบเรียงถ้อยคำสำนวนในการนำเสนอข้อเท็จจริง และรายละเอียดที่สอดคล้องกับเรื่อง หรือแนวคิดของเรื่องที่กำลังเขียน การลำดับความมีความสำคัญมาก หากมีเรื่องที่จะกล่าวถึงหลายเรื่องให้จัดลำดับและเขียนเป็นย่อหน้า โดยแต่ละย่อหน้ามีความสำคัญเพียงใจความเดียว แต่ละย่อหน้าต้องต่อเนื่องเป็นเรื่องเดียวกันจ้ะ การสรุปล่ะคะครู จะต้องสรุปอย่างไรล่ะคะ การสรุปก็คือผู้เขียนจะต้องสรุปความคิดและความต้องการของผู้เขียน อาจนำสุภาษิต คำคม บทร้อยกรองที่สอดคล้องกับแนวคิดหรือเนื้อเรื่องมาลงท้ายไว้ เอาล่ะจ้ะนักเรียน คราวนี้เรามาดูลักษณะของเรียงความที่ดีกันดีกว่า นักเรียนตั้งใจดูให้ดีนะจ๊ะ จะได้เขียนเรียงความได้ถูกต้อง และเป็นลักษณะของเรียงความที่ดี ค่ะ เรียงความที่ดีนั้นควรมีลักษณะดังนี้จ้ะ รูปแบบจะต้องถูกต้อง มีส่วนประกอบครบสามส่วน คือคำนำ เนื้อเรื่อง สรุป การลำดับความคิดต้องดี มีความต่อเนื่องและไม่วกวน เนื้อหามีความชัดเจน ตรงกับชื่อเรื่องหรือแนวคิดของเรื่องที่เราเขียน ในการเขียนเรียงความจะต้องใช้ภาษาถูกต้องตามหลักภาษาไทย สำนวนภาษามีความสละสลวย สุภาษิต หรือบทร้อยกรองที่นำมาใช้ประกอบเนื้อเรื่อง ต้องให้มีความสอดคล้องกัน และในการเขียนเรียงความที่ดี เราควรเขียนให้มีข้อคิด แสดงความคิดเชิงสร้างสรรค์ หรือมีความแปลกใหม่อยู่ด้วย เอาละเรามาดูขั้นตอนการศึกษาและพัฒนาการเขียนกันนะจ๊ะ อันดับแรกเราต้องอ่านเรียงความที่ชนะการประกวดหลายๆสำนวน เขียนแผนภาพความคิดและกำหนดหัวข้อย่อยที่ผู้เขียนเรียงความนำเสนอ เปรียบเทียบแผนภาพความคิดของเรียงความแต่ละเรื่องที่นำมาศึกษา เลือกรูปแบบการนำเสนอที่น่าสนใจ ลองเปลี่ยนเรื่องและกำหนดหัวข้อย่อยลงในแผนภาพความคิดของตัวเอง จากนั้นเราก็เริ่มลงมือเขียนเรื่องตามแผนภาพความคิดของตนเอง โดยคำนึงถึงลักษณะของเรียงความที่ดีเสมอ ขั้นตอนสุดท้ายปรับปรุงผลงานและฝึกเขียนเรียงความจนเกิดทักษะ จนสามารถกำหนดวิธีการนำเสนอเรื่องราว โดยใช้สำนวนภาษาที่สละสลวยได้ด้วยตนเองทั้งหมด ในการเขียนเรียงความนั้นก็มีข้อควรระวังในการเขียนอยู่ด้วยนะจ๊ะ อย่างไรล่ะคะครู ก็คือว่าการเขียนคำที่มีมากกว่าหนึ่งพยางค์ซึ่งแยกไว้ต่างบรรทัดกันนั้น เรียกว่าการฉีกคำทำให้ความหมายของคำคลาดเคลื่อนไปจากเดิม ดังนั้นจึงควรเขียนคำทั้งคำไว้ในบรรทัดเดียวกัน หากไม่มีเนื้อที่พอให้เลื่อนคำนั้นไปเขียนในบรรทัดต่อไปจ้ะ ครูคะ ช่วยลองยกตัวอย่างให้พวกเราดูหน่อยได้ไหมคะ ได้สิจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นครูจะยกตัวอย่างให้ดูสักสองคำนะ มาดูที่ประโยคแรกกันก่อนเลย คำเหล่านี้เพื่อนคิดว่ามาจากสำเนียงภาษาใด คำว่าสำเนียงจะต้องอยู่บรรทัดเดียวกัน จึงจะถูกต้อง ประโยคต่อมาคือพิมพ์ต้องช่วยบอกขั้นตอนการทำโครงงาน คำว่าขั้นตอนจะต้องอยู่บรรทัดเดียวกัน จึงจะถูกต้อง น้องๆ คะ ตอนนี้ก็หมดเวลาสำหรับคาบนี้แล้ว หากมีโอกาสได้เขียนเรียงความครั้งใด อย่าลืมนำความรู้ที่ได้รับไปในวันนี้ไปปรับใช้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ